เทรดพอร์ตเงินล้านความเสี่ยงเป็นศูนย์ด้วยการใช้เงินกองทุนนะคะ กองทุนแต่ละกองทุนเนี่ยค่ะเขาก็จะมีพอร์ตนะคะ ให้เราเลือกไปสอบได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่นะคะ พอร์ตก็จะมี 5,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ 20,000 50,000 แสนเหรียญหรือไปถึง 200,000 เหรียญนะคะ ตอนนี้อิงก็สอบพอร์ต 200,000 เหรียญนะคะ ก็พวกนี้ค่ะเราแค่สมัครเข้าไปสอบนะคะ ก็จะมีค่าสมัครเล็กๆ น้อยๆค่ะ แล้วเราก็ใช้ความรู้เรานะคะ ไปสอบแล้วเราจะได้เงินจริงเข้ามาในพอร์ตเรานะคะ ทีนี้พอได้เงินจริงมาไม่ใช่ว่าถอนได้เลยไม่ใช่นะคะ เราจะถอนได้เฉพาะกำไรนะคะทุกคน พอเราเทรดไปปุ๊บแล้วพอเราได้กำไรเนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งกำไรกับเราค่ะ บางที่ก็จะแบ่ง 75% ให้เรานะคะ บางที่ก็ให้ถึง 80% ให้กับเรานะคะ โดยที่เสียค่าธรรมเนียมการโอนแค่เล็กๆ น้อยๆเองนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเทรดขาดทุนล่ะจะทำยังไง เทรดขาดทุนนะคะเขาก็แค่ยึดพอร์ตเราไปค่ะ แล้วเราก็แค่เสียเงินสอบใหม่แค่นั้นเองค่ะ ดังนั้นความเสี่ยงนะคะอยู่แค่ความรู้เรานะคะว่าเรามีความรู้ไหมนะคะ ในการที่จะทำให้พอร์ตเขาได้กำไร โดยที่ขาดทุนน้อยที่สุดแล้วก็ได้กำไรตามที่เขากำหนดแค่นั้นนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าความเสี่ยงเป็นศูนย์ก็คือค่าสมัครที่เราจ่ายไปในการสอบนะคะ เขาจะคืนให้เราด้วยค่ะ ถ้าเราสอบผ่านค่ะ ดังนั้นเนี่ยการใช้เงินกองทุนมาเทรดนะคะ มีความเสี่ยงเป็นศูนย์เลยค่ะ